สำหรับผืนนี้เป็นลายดอกมะเขือยอดฮิตติดชาร์ตทอ3ตะกอ มี หน้านาง2ชั้นชายคลุย นะคะย้อมจาก ตรงนี้จะเป็นประหูดนั่นเองเนาะ สีเขียวนี่เนาะ
นี่สบู่แดง
โอ้ไม่ใช่ สบู่แดง
สีเขียวย้อมสบู่แดง
สบู่แดง
สีชมพูย้อมคลั่ง
ย้อมครั่ง
สีชมพูข้างๆแล้วหมักโคลนแล้วก็ข้างล่างเป็น
มักโคลน จ้า
ตรงนี้เป็นอะไรสีตรงนี้
เชิงเทียนอันไหน
ตรงนี้เป็นอะไรคลั่งบอก
ครั่งเหมือนกันค่ะ
ตรงนี้เป็นอะไร
ครั่ง
คลั่ง
จ้ะ ลงสบู่แดงจะเป็นสีน้ำตาล
ลงสู่แดงจะเป็นสีน้ำตาล
จ้ะ
กับเขียวผสมกันบอก
จ้ะ
โอเคอันนี้มีชายคุยใช่ไหม
จ้ะใช่คุย
มีชายคุยค่ะ
อ๋อ มีชายคุยด้วยนี่ โอเค เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวนะ ไปไม่ได้เดี๋ยวเปียกอ่ะ โอเคชมพูแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเจาะเดี๋ยวเจาะ เจาะไม่ได้ว่ะสีไม่ได้เดี๋ยว นี่นะคะสีจริง สีธรรมชาตินะคะ
ธรรมชาติค่ะ
ธรรมชาติไม่ลงโทษค่ะธรรมชาติสรรสร้าง
อันนี้ธรรมชาติทั้งพุ่งทั้งยืนค่ะ
เส้นพุ่งทั้งพุ่งทั้งยืนเนาะ เป็นย้อมสีธรรมชาติจากคลั่งนะคะมีต้นสนหัวใจด้านล่างสีชมพูแบบนี้นะคะ ย้อมจากคลั่ง นะคะ ทอ3ตะกอเนาะ ไม่มีหน้านางไม่มีชายคลุยขอดูเนื้อผ้าหน่อยความยาว2 เมตรเนาะ
เนื้อผ้าแน่น
เนื้อผ้าแน่นทอแน่นๆหนาแล้วทออย่างดีนะคะ
หนา เกิน 2 เมตรค่ะประมาณ 2 เมตร
เกิน 2 เมตรเนาะ
15
ประมาณ2 เมตร 15นะคะ สนใจนะคะ เดี๋ยวนะคะ ลายกระแจจีนเป็นย้อมสีธรรมชาติจากคลั่งนะคะมีต้นสนหัวใจด้านล่าง สีชมพูแบบนี้นะคะ ย้อมจากคลั่ง นะคะ ทอ3ตะกอเนาะ ไม่มีหน้านางไม่มีชายคลุยขอดูเนื้อผ้าหน่อยความยาว2 เมตรเนาะ
เนื้อผ้าแน่น
เนื้อผ้าแน่นทอแน่นๆหนาแล้วทออย่างดีนะคะ
หนา เกิน 2 เมตรค่ะประมาณ 2 เมตร
เกิน 2เมตรเนาะ
15
ประมาณ2 เมตร 15นะคะ สนใจนะคะ เดี๋ยวนะคะ
ติ๊งนองติ๊งนองเบอร์1เบอร์2นี่ไกด์แพทไม่ทราบราคาเลยเพราะว่าไปถ่ายทำตอนตลาดใกล้วายแล้วฝนตกหนักรีบตัวใครตัวมันเลยนะคะเบอร์03ก็เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าได้ add ไลน์กับแม่ค้าแม่ค้าไม่ยอมอ่านไลน์จนถึงวันนี้มาตั้งแต่วันอาทิตย์เลยนะคะวันเสาร์เลยนะคะเนี่ยเพราะฉะนั้นให้ชมกันก่อนนะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะคะแต่ว่าเบอร์3นี้ถ้าเกิดว่าติดต่อแม่ค้าได้เบอร์3จะเป็นของจังหวัดเพชรบุรีนะคะเพราะว่ารับจองไว้แล้วแต่ว่าติดต่อแม่ค้าไม่ได้เลยจริงๆค่ะซึ่งท่านอยากได้ตั้งแต่ผืนแรกที่ไกด์แพทโพสต์เนาะแต่ว่าผืน2นี้ไกด์แพทไปตามหานะคะเป็นทอยกดอกลายเม็ดพริกไทย5ตะกอจากอำเภอลำดวนค่ะเป็นงานชั้นครูนะคะลายต่อน้อยนี้สวยดีค่ะการทอก็สวยการย้อมสีแล้วก็มัดหมี่ได้สวยงามนะคะถือว่าเป็นงานชั้นครูเห็นไหมคะเนี่ยสวยมากๆเลยเพราะฉะนั้นติดต่อไกด์แพทมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะพยายามติดต่อแม่ค้าให้ได้ค่ะ 0812571709 0812571709 ถ้าเกิดว่าติดต่อไม่ได้คงต้องรอถึงวันเสาร์หน้ากันเลยทีเดียวค่ะเป็นยังไงคะรอกันเนาะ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 